ครับเราอยู่กับครูซ่องลานนะครับครูซ่องลานซ่องบื้น ลังสาดยอดเพชรขวัญใจนครบาลหรือว่าลังสาดไข่หนุ่ยก้องนองเขตขายโคชัยอนันต์สงขลานะครับ ครับ ลังสาดไข่หนุ่ยกับ ชนกูเอกนะครับกูเอกในวันที่14 กุมภาพันธ์ครับ ครับคู่นี้นะครับคู่นี้ควายชนะก็รับรถจักรยานยนต์ถ้วยเกียรติยศเสื้อสามารถจากนายหัวหน้าขายโคหม้อลำเมืองตรังนะครับ ทางสนามทุ่งโพสเตเดียมก็ต้องขอขอบคุณนายหัวหน้านะครับ ขายโคหม้อลำเมืองตรังนาทีนี้นะครับที่มอบรางวัลมาให้นะครับขอบคุณมากๆทีเดียวครับ ครับนี่คือความเป็นอยู่นะครับความเป็นอยู่ภายในขายต้องสะอาดนะครับต้องเรียบร้อยนะครับ สิ่งหนึ่งที่คนชอบสะอาดวัวชอบสะอาดก็อยู่กันบายเนื้อบายตัวครับ มีควันไฟคอยให้ความ <laughs> ช่วยหลายมัดหลายแมงนะครับหลายตั้งก็มีความร้อนช่วยให้ความอบอุ่นครับ ครับนี่คือรูปร่างหน้าตาแบบเต็มตัวที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ลังสาดยอดเพชรขวัญใจนครบาลหรือว่าน้องไข่หนุ่ยนะครับของน้องเขตขายโคชัยอนันต์จังหวัดสงขลาชนแถวนี้2,200,000 บาทนะครับ ชนมาแล้วสี่ครั้ง
ครับผม
สี่ครั้งกับครั้งแรกก็น่าจะเป็นถามีรัมพัทลุงกับนะ
ไม้กลางเล็กนานาชาติ
นานาชาติครั้งที่สอง
กลางที่ร่องตาลำ
ถารำ
กลางที่รำสนามบิน
ครั้งที่สามสนามบิน
ครับ
ครั้งที่ห้า
ยี่ใน
ครั้งที่สี่ในครั้งที่ห้าก็มาลานที่เนี้ยนะ
ครับ
<laughs> ครับที่ครั้งที่ผ่านมาแควนว่าคงจะติดตาติดใจกันนะครับ นี่คือว่าที่อยู่ในความสนใจเนื่องจากเป็นว่าที่เขาเรียกเป็นดาวหลงพุงแรงนะครับ ที่มานทุโกไทยก็คงจะลงมามากมายแถวนี้นะครับสำหรับ ไข่หนุ่ยตัวนี้นะครับควายชนะก็มีรถจักรยานยนต์ช่วยเกียรติยศตามที่บอกไปแล้วนะครับคู่ชนก็คือโนนามังกรดำมังมีสับหรือคุณมีควายจากตรังนะครับ เป็นการชนระหว่างวัวตรังกับวัวสงขลานะครับก็เชิญท่าน ผู้ชมทางบ้านนะครับ มารวมเป็นเกียรติรวมเป็นแรงใจให้กับทางทีมงานทั้งสองทีมนะครับ และกับทางสนามนะครับ อย่าลืมนะครับสนามทุ่งโพสเตเดียมชน3 วันนะครับ วันที่12 14 15สำหรับ สันไก่นุยตัวนี้ก็จนกูเอก2,200,000ในวันที่14 กุมภาพันธ์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ครับ ครับเมื่อเรียกเดี๋ยวใจนี้เราไปเยี่ยมลังสาดยอดเพชรขวัญใจนครบาลหรือลังสาดไข่นุยมาแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาแลขู่ชนกับ โนรามังกรดำมังมีสับหรือว่าคุณมีควายนะครับ ชน2,200,000 บาทนะครับ เป็นกูเอกในวันที่14 กุมภาพันธ์ ครับ ก่อนทำการชนเราก็ต้องซ้อมเขา ครับซ้อมเขาติดต่อทางไลน์ไปเรียบร้อยแล้วนะ ครับนี่คือโนดมังกรดำมังมีสับอายุว่ากี่ปีกับนะ
7 ปีครับ
อายุว่า7 ปีนะครับ นี่คือคำตอบของทีมงานนะครับ ชนวันนี้ว่าที วัวตีซี่ตีซี่นี่คืออยู่กับเราทั้งสี่วัวไหมครับหรือว่าอยู่กับเพื่อนกัน ทั้งสี่วัวเลยนะ ครับอยู่กับเราทั้งสี่วัวนะครับอายุวัว7 ปีชนกำลังสาดยอดเพชรขวัญใจนครบาลชนกัน2,020,000 บาททั้งสองควายก็ต้องมีความมั่นใจว่าพนันนะจึงจะมีตั้งใจที่จะชนกันเป็นล้านนะครับชนแพงที่สุดนะครับชนแพงที่สุด ของ รอบนี้ควายชนะรับรถจักรยานยนต์ด้วยเกียรติยศเสื้อมาจากนายหัวหน้ากายโคมาลำเมืองตรังนะครับ ทางสนามก็ต้องขอบคุณนายหัวหน้าไว้มากๆทีเดียวครับ กับเป็นแรงใจให้กับวัวเงินล้านนะครับของจริงกับแน่นอนจัดเจนกับสนามทุ่งโพสเตเดียม ชน3 วันนะครับวันที่12 14 15ส่วนวันที่13นี่เปรียบใหญ่ ส่วนคู่2 ล้านนี่อยู่ในวันที่14 กุมภาพันธ์ครับ